เอา ถ่ายกูก็ได้กูล้างแล้วแปรงฟันเรียบร้อยแล้วจับไปดี ตอนนี้เราจะให้อาหารปลาดุกน้อยนะครับ ที่เราลงเมื่อวานนี้10,000ตัวโดยประมาณนะครับ ตัวละ80 ตังค์จ่ายเงินไป 8,000 แต่ว่า เราได้ปลามา10,000ตัวนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ให้อาหารมื้อแรกของปลาเล็กนะครับ ที่ว่าเราเลี้ยงผสมกับลูกกบ
มื้อสอง
วันที่สองครับเมื่อวานนี้ได้กินแรงมาแล้ว
<laughs> แป๊บแป๊บ
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ <coughs> ตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเราครับ ตัวหนึ่งกำลังดิ้นตายครับ เอา
อะไร
กบ
กบมันเสียเสนตะวัน
ตัวเดียวมันบ่ เอาลงคุณให้ตักออกเลยมันบ่
บ่
ไอ้แสบมันเอากบเสียเส้นมาให้ครับ
<laughs> วัน มันมาหาเฮาแหน่ ไม่เห็นวะ
ปลายังไม่รับมาเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาครับกู ตอนนี้ <coughs> เรากำลังให้อาหารปลาเล็กนะครับ มันทำไมไม่มาครับ ยังไม่รู้
ไอ้ถุงใหญ่เนี่ยเจ้าให้บ่ละติ
ได้หน่อยอ่ะ
เอามาให้กบ
ตรงไหนตรงที่เขาให้เมื่อกี้นะ
เอามาว่านข้างๆให้กบ
ตอนนี้คือลูกปลาดุกเนี่ยมันยังไม่คุ้นการให้อาหารนะครับ เพราะว่า มันยังเล็กมากครับ นี่เล็กสุดแล้วบอกหัวอาหารนะ
ใช่
ไซส์เล็กสุดเลย ปลากินหัวอาหารเป็นยัง ทำไมหัวอาหารถึงฟูเยอะเลย
เจอพึ่งวันไหมเดี๋ยวมันก็กำลังได้กินไงนี่เห็นไหมกำลังมา
เดินมาทางโน้นเลย ตอนนี้ปลาดุกตัวนี้ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับปลาดุกประมาณ หมื่นนะครับเป็นหมื่นแต่ว่ายัง ไม่หิวเก่งเท่าไหร่ เสียมันกบเสียเส้นมาทำไม ตรงนี้ มันทับกันครับมันกัดกันมันเสียเส้น คอมันที่ เรายังไม่เห็นฝูงปลาที่พุ่งเข้ามานะครับเพราะว่า ปลายังไม่คุ้นเคยกับ อาหารครับ ที่เราหว่านลงไปนี่มันยังไม่ได้กินลุกขึ้นมากินเลยนะครับอาจจะอยู่ผิวน้ำ ข้างล่างก็ได้ครับ
ปวนแบบว่าลงไปได้ย่างน้ำบ่ ลงน้ำบ่มัน ซานี่ เห็นร้อยน้ำเล่นตั้งลังตั้งแรง เห็นไหมปลา
เราปล่อยไปเยอะมากครับแต่ว่ามันยังไม่คุ้นกับอาหารนู่น เฉลี่ยแล้วให้ ได้กินคนละเม็ดนี่ก็มันก็โตนะครับ มุมนี้เราจะเดินไปได้ยังไงครับ เดินตามคุณมา วิดีโอ ก็ต้องถ่ายอะไรภาพนิ่งเลยก็ได้ ตอนนั้นถ่ายวิดีโออยู่ที่ไหน
อ๋อ